สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ City นะครับน่าจะปี 2014 เนาะสีเทามีปัญหาเกี่ยวกับผิวสีรถนะครับก็มีรอยขีดข่วนที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่ารอยโดยทั่วไปเนี่ยก็ยังสามารถแก้ไขโดยการขัดได้สำหรับคันนี้ก็มาขัดแพ็กเกจพิเศษนะครับก็คือการขัดฟื้นฟูผิวเนี่ยแบบเต็มระบบเลย full step นะครับเดี๋ยวเรามาดูผิวสีกันครับ ที่พื้นผิวกันนะครับฝั่งนี้ฝั่งซ้ายผมขัดไปแล้วนะครับ ส่วนฝั่งขวาอันนี้เป็นฝั่งที่ยังไม่ได้ขัดนะครับ สังเกตที่เงาสะท้อนของไฟนะครับ อันนี้ขัดแล้วแล้วก็ฝั่งนี้ยังไม่ได้ขัดครับก็มีริ้วรอยจากการใช้งานทั่วไป ที่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าคันนี้เป็นสีสว่างเนาะก็จะมองรอยยากนิดนึง ครับโอเคประมาณนี้ ก็ step ขัดหยาบนะครับเป็นใบขัดขนแกะ เครื่องที่ใช้วันนี้เป็น DA นะครับน้ำยา compound เฉยๆเนาะ น้ำยาที่แปะ3หยดนะครับแล้วก็สแตมน้ำยา ประมาณ1ตารางฟุตนะครับ แล้วก็เดินเครื่องเบาๆเพื่อเกลี่ยน้ำยาให้ทั่ว หลังจากเกลี่ยน้ำยาทั่วแล้วก็เดินเครื่องประมาณเบอร์3นะครับรอบกลางๆ เพื่อทำการขัดได้เลย นะครับเคลื่อนที่ช้าๆนะครับไม่ต้องเร็ว ขัดเป็นตารางนะครับซ้ายขวาขึ้นลง สัก2 พาร์ทนะครับ แล้วก็รอยต่อให้มัน overlap กันนะครับ มันจะได้ ขัด ให้ทั่วพื้นผิว ระหว่างนี้ถ้าเจอรอยตรงไหนลึกก็เน้นได้นะครับ สำหรับด้านข้างก็ขัด step เดิมนะครับเป็น step ขัดหยาบก่อนขดแกะน้ำยาประมาณ4หยดนะครับสแตมน้ำยาให้ทั่วนะครับ ชิ้นนี้ก็เดี๋ยวขัดยาวไปเลยนะครับเพราะว่าพื้นผิวมันเป็นแนวยาวแบบนี้สแตมน้ำยาให้ทั่วแล้วก็เดินเครื่องเบาๆก่อน นะครับพอเกลี่ยน้ำยาทั่วแล้วเนี่ยก็เริ่มเดินเครื่องเพื่อขัดได้เลยครับ สำหรับขอบฝากระโปรงนะครับจริงๆมันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะก้ำกึ่งเนาะ ถ้าใคร ใช้แป้น5นิ้วขัดแล้วแป้นหมุนแบบ balance แป้นดีๆก็ใช้5นิ้วได้เลยนะครับแต่ถ้าใครแบบว่าคิดว่า ขัด5นิ้วแล้ว balance เครื่องยากแป้นหมุนช้าก็ลดขนาดลงได้ ระวังตรงสันนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะไปขัดละเอียดต่อนะครับก็ ดูเช็ครอยจากการขัด step แรกหรือการขัดหยาบก่อนว่ารอยที่เราต้องการขัดออกไหมแล้วก็ทิ้งริ้วแสงเยอะไหมหรือว่าต้องแก้ตรงไหน นะครับสำหรับชิ้นนี้ก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปขัดละเอียดได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นการขัดละเอียดและขัดชักเงาในขั้นตอนเดียวนะครับ โดยน้ำยาที่ใช้เนี่ยจะเป็น Gyeon Polish นะครับกับฟองน้ำน้ำเงินนะครับจาก Maxshine ยังใช้เครื่องเดิมอยู่นะครับเป็น DAM15 Pro สแตมน้ำยาให้ทั่ว ที่เราจะขัดนะครับประมาณ1ตารางฟุตเหมือนเดิมแล้วก็เดินเครื่องรอบต่ำเพื่อเกลี่ยน้ำยาให้ทั่ว พอน้ำยาทั่วแล้วก็เพิ่มรอบได้เลยครับประมาณเบอร์2.5ถึงเบอร์3นะครับ ขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวเราเช็ครอย กันนะครับดูผลงานกันโอเคนะครับผิวงานใสเงาสะท้อนของไฟเนี่ยคมละ เดี๋ยวเรามาขัดบริเวณนี้กันนะครับเป็นพื้นที่แนวยาว ขอสแตมน้ำยาเป็นแนวยาวตามพื้นผิวเลยแล้วกัน สำหรับฝากระโปรงรุ่นนี้นะครับมันจะมีร่อง ด้านข้างฝากระโปรงแบบนี้นะครับจริงๆแล้วอ่ะถ้าใครมีเครื่องเล็กสามารถใช้เครื่อง1 นิ้วครึ่งหรือ1นิ้วนะครับขัดได้สำหรับคนที่มีเครื่อง5นิ้วนะครับเวลาขัด อย่าขัดค่อมแบบนี้นะครับค่อยๆเข้าไปทีละมุมจากด้านข้างนะครับอย่างนี้ถ้าขัดค่อมไปเลยนะครับแนวสันนะครับจะรับแรงเยอะกว่านะครับ สำหรับใครที่จะขัดบริเวณลักษณะนี้นะครับต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือระวังอย่าให้แป้นขัดเนี่ยค่อมสัน ไปตรงๆนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้สีบางได้ตรงสันนะครับข้อที่2ถ้าใครที่ใช้เครื่อง DA ก็ balance แป้นให้แป้นเนี่ยหมุนอยู่ตลอดไม่งั้นการขัดของเราจะไม่เต็มที่นะครับแต่ถ้าอยากขัด ช่องนี้แบบสบายๆแนะนำใช้เครื่องเล็กขัดได้ง่ายกว่านะครับ และนี่ก็คือพื้นผิวที่เราทำการขัดไปแล้วนะครับดูบริเวณร่อง นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวขัดเสร็จทั้งคันนะครับแล้วก็เคลือบสีเป็นขั้นตอนต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับก็อาจจะสั้นนิดนึงนะครับพอดีได้ขัดรถคันนี้สีสว่างก็มาแชร์เทคนิคให้เพื่อนๆได้ดูกันสำหรับคลิปหน้าอย่าลืมติดตามนะครับว่าจะขัดสี step ไหนทำอะไรกับรถรุ่นอะไรอย่าลืมติดตามครับหรือถ้าใครอยากดูคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ฝากร้านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจขัดสีเคลือบเซรามิกหรือว่างาน training หรือว่าใครสนใจสินค้าจาก Gyeon หรือว่า Maxshine เนี่ยสามารถ add ไลน์แอดเข้ามาสอบถามได้ครับ